คุณผู้ชมลองฟังเสียงหลังคานะ
อืม
คือไม่ใช่เสียงน้ำแน่ๆครับดังขนาดนี้
ค่ะ
ครับ
คือเป็นลูกเห็บตกลงมาด้วยนะครับ
อืม
ลูกเห็บตกใส่หลังคาบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่บ้านดอนชัยหมู่ที่สิบ บ้านร้องเชียงแรงตำบลเชียงแรงอำเภอภูซางที่จังหวัดพะเยาครับ เสียหายกันไปหลายสิบหลังคาเรือนเลยนะครับ ลูกเห็บมีตั้งแต่ขนาดเล็กๆบางลูกชาวบ้านบอกว่าใหญ่กว่าไข่ไก่เบอร์ศูนย์
โอ้โฮ
อื้อฮือ
นี่เมื่อกี้เห็นในมือไหมครับใหญ่มาก
ค่ะ
ก็เกิดมาจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับหลังจากที่ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดพะเยาอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวมากๆเลยครับ ขณะที่หลายพื้นที่ของจังหวัดพะเยาเองก็ยังมีพายุฤดูร้อนและลูกเห็บพัดเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับซึ่งมีรายงานว่าถึงแม้จะมีลูกเห็บบางพื้นที่ก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดอย่างเช่นพื้นที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้ซึ่งพายุลูกเห็บได้พัดถล่มเช่นกันแต่ว่าเบื้องต้นนะตอนนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ